เฮ้ย
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ต้องให้แล้วแหละนี่ไง
เอา
นี่ไง
ก็แหลมดีแหลมด
นี่ไง นี่ไง ปะโท
ี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมชื่ออะไรนะบิกินี่
บิกินี่บิกินี่ฮะ
บิกินี่เรามาใส่บิกินี่ดีกว่า
โอเคเรา
เดี๋ยวเราเริ่มที่2 บาทไป
bet 2 บาทนะ
ก็เทอร์โบเทอร์โบนะเทอร์โบเทอร์โบ
ทุน400นะ ดูซิจะเป็นไง
เป็นผู้ชายบ้าอะไรใส่บิกินี่วะ
ผู้หญิงเนี่ยเหรอ
หมายถึงเราไง
เราอะ
เราชวนคนดูมาใส่บิกินี่
อ้าวเราชวนผู้หญิงไง
อ๋อ
เออ ดูดี
สาวๆนะฮะ คนไหน มีบิกินี่เด็ดๆก็
ก็ใส่นะฮะ
อย่าลืมส่งมาให้เราดูด้วยนะ
ไปทางหื่นซะแล้วอะ
<laughs> มาแนวบ้ากามอ่ะ เทอร์โบมัน รุนแรงเหลือเกินอ่ะ เทอร์โบมันรุนแรงอ่ะ
แบบ รวดเร็วนะฮะรวดเร็วรวดเร็ว
มันหมุนแบบทอร์นาโดอ่ะ
อืม หมูทอร์นาโดนะฮะ
ขอแบบเต็มเต็มตัวหน่อยบิกินี่แบบเต็มเต็มตัว น่าจะแจ่มอยู่เอ้ยโอ้โห
เอา scatter อ่ะโอ้โหดูดิจัวขาวจัว
ขาวจัว ขาวจัวเลยอ่ะขาวจัว
ขาวจัว ขาวจัวหน้าเจีย
เฮ้ย
เหงาเหงาเลยนะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยฟรีฟรีปะเนี่ย
จัดให้หน่อยไป จัดให้ซะหน่อยเอาซะหน่อยอ่ะ คูณสี่คูณสี่คูณสี่โอเค เฮ้ย
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ต้องให้แล้วแหละนี่ไง
เอา
นี่ไง
ก็แหลมดีแหลมด
นี่ไง นี่ไง ปะโท
ี เออ
ไม่มีผิดหวัง
ขาวจัวหน้าเจี๊ย
โอ้ไม่มีผิดหวัง
ขาวจัวหน้าเจี๊ยครับ
เอ้ยแบบนี้ก็ต้อง
ล่ำล่ำนะฮะลืมลืม
โดนนี่ครับแบบนี้ก็ต้องโดนนี่ครับ ดูดิ เราเบ็ดต่ำๆเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่ใช่วะ
อืม
ใช่
ใช่
ต่ำๆก็แตกได้นะเพื่อนๆบอกไว้ก่อน ของดีอ่ะ
ก็กำไรมา100แล้วนะ
เก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อน ถ้าเกิดวายโผล่มาแบบสี่แถวอะ โหแจ่มว้าวนะ
จำว้าวอ่ะ มันจะออกให้มึงไหมเนี่ย
เฮ้ยก็ลุ้นไปดิโธ่ คนเราอยู่ด้วยความฝัน
เอาอีกแล้วฟรีฟรีปะเนี่ย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย แหม นึกว่าจะใจดี
นี่ให้โชคลาภนะฮะ
วายสองแถวโอเค
เดี๋ยวครับ
แหมอยากได้ สัก3แถวอะแจ่มเลยนะ
กำไรมา300นะ
บึ้บ
อุ้ย
แหมต้องแถว3แถว4อะคูณเยอะหน่อย แถว3แถว4มาหน่อยดิ เอาอีกแล้ว เอ้ย
เฮ้ยโห
โหยาวๆแบบนี้มาดิมาดิ
เอ้ามาอีกแล้วหมุนฟรีแล้วเฮ้ยทำไมมันแจก scatter บ่อยจังวะ
นั่นน่ะดิ แปลกใจเนี่ย เอ้ย ไม่ธรรมดาเพื่อนๆช่วงนี้หรือเปล่ามันเป็นช่วงนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ต่อนะ เบ็ด2 บาทเองนะ
เออ ดูดีดูดีจะให้อีกแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วอะ โอ้ย
ไม่เบิ่มมาเลย
แถว 3 มาก็ไม่ได้ว่ะ โอ้อยากได้แถว3แถว4อ่ะเป็นไปได้บ้างไหม
เอาเยอะเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า มาหรือเปล่า
เหงาเหงาอะเหงาเหงา
โทษทีรถแรงไหลแรงไปหน่อย
โอ้ยไม่ให้เลยก็ กำไรแล้วนะ300 กว่าบาทก็พอ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้เราลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ